สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเจนนี่โจโชว์แซ่บ หูแตกวันนี้ละพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้เจนนี่จะมาโซ่แซ่บนี่พี่น้องค่ะเจนนี่เฮ็ดแกงไตปลา แกงไตปลาค่ะพี่น้องค่ะ หม้อบางไงนึงสิกินอิ่มหรือ นี่คือผักพันค่ะ ก็ iPhone คือเก่าแล้วพี่น้องค่ะ iPhone Basil Onion Spring Onion Lettuce เออ นั่นแหละพี่น้องค่ะ เสียงดังเนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้แบบว่าพกพลังเสียงมาเยอะ เดี๋ยวแนมหัวนมกันนะฮะเพราะว่าเจนนี่บ่ใส่เสื้อในเจนนี่เป็นคนที่บ่มักใส่เสื้อในแต่ใดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดนมมาบ่เคยใส่เสื้อในเลย ข้าวผุ่น กินซ้ำนี่ละมื้อนี้พี่น้องนี่ลดลงเครื่องซองละ นี่จากซองหนึ่งเหลือเครื่องซองพ่อจบข่าวคำรณหว่างหวังสีรายงาน หมดนี้ก็หมด ไม่มีเพิ่มค่ะ เจนนี่กินขนมจีนเจนนี่ต้องใส่น้ำปลาพี่น้องว่า ต้องสร้างน้ำปลาก่อนตลอดกับข้าวข้าวสวยฮ้อนๆด้วยกันเจนนี่จะต้องราดน้ำปลาก่อนกับข้าวจะเข้มบ่เข้มก็สร้าง มาเด้อจ้ามาเด้อกินน้ำกันทุกคนกินนี่เอิญทุกคนนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องฟังเล่าวก็ได้ พุ่นน่ะอินโดนีเซียอินโดนีเซียมาเลเซีย บาเลนบรูไนมาเหมือนแล้วพี่น้องค่ะ อิสราเอลนำ โอ้ยไง สงสัย ออกมาเอาน้ำส้ม นี่ จือไหม ใบแมงลักพี่น้อง มีใบโหระพาฝรั่งเหรอ บ้าโตแหละ <laughs> พริก อืม เสียงไหม มันห่อนอยู่พี่น้องขาปล่อยมันเย็นก่อนมือเศร้าวันได้ มา อายออกมุนๆอยู่ แซ่บแซ่บ ก็มันแซ่บอีหลีเนาะหูอยู่ที่ว่าผู้ลางคนก็บ่เชื่อเจนนี่ว่ามันแซ่บเห็นเจนนี่ว่ากินคลิปใดก็แซ่บตลอดมันแซ่บอีหลีพี่น้องเจนนี่บ่ได้ตั๋ว เจนนี่บ่เคยตั๋วเป็นเจนนี่ตั๋วคนบ่เป็นค่ะแต่ว่าอย่าเผลอ ได้ลุกคือเก่าพี่น้อง บักพริก หรือบักพริกป่น คลิปใดจะบ่ลุกบ่มีดอกฮะ ห้ามแขก หน่อยนึง แล้วตอนนี้พริกป่นอีหลีครับ You okay man?
Oh, Christ, man. You frightened me.
I fire. Sorry, my hands up.
You're a bitch.
<laughs> I know. Sometimes.
A dirty bitch.
<laughs> จากพ่อใหญ่
Oh, sugar.
สิบนาทีแล้วพี่น้องสตาร์ทก่อนนะคะ อันเจนนี่เป็นคนเบอร์ไว้แล้วไว้ก่อนนะนะพี่น้องนะบอกยังก็ต้องบอกแบบว่า แอ็กซ์ วัน นะคะพี่น้อง <laughs> บอกเวอร์บอกล่วงหน้าไว้ก่อน ห้านาทีก็ว่าสิบนาทีเนี่ย มันคือจังเป็น จืดๆแซ่บอยู่แต่ว่าแบบมันบ่ถึงน้ำปลาบ่ ข้าวปุ้นต้องใส่น้ำปลาหลายๆ เจนนี่ก็บ่กินเค็มปานใดนะ อืม นัวแล้ว หาน้ำแกงอีก โทรไปวินเฮียก่อน ฮัลโหล เฮียหลอกดาว ทำไมเฮียไม่มาเมื่อวานเนี้ยเจนนี่รอเฮียอยู่ งอนละ แค่นี้แหละ ไม่พูดอีกแล้ว บาย <laughs> เนาะพี่น้องกินมันโลดเนาะ บ่มีเงินบ่มีเงินค่าส่ง ไอโฟน แปดเขาสิมายึดกินก่อนพี่น้อง <laughs> ทำลายหลักฐานก่อนเขาจะมายึด อืมแซ่บเด้ ใส่เต้าหู้ปลาแซ่บแซ่บเจนนี่เคยเฮ็ด แกงไตปลาใส่เต้าหู้ปลา วันนี้เต้าหู้ปลาซื้อมาแล้วว่าจะมาใส่นี่แหละเอามานั่งเอาเลยเอาไปกินใน เฟซบุ๊ก ครับ <laughs> นี่ นี่ได้ใส่ปลากระป๋องแทน ปลากระป๋องที่ <coughs> บ่ได้อยู่ในซอสมะเขือเทศอ่ะนะครับพี่น้อง ปลากระป๋องฝรั่ง ปลาซาดินที่ไม่อยู่ในซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ บ่อิ่มนี่พี่น้อง คนเคยกินซองหนึ่งเนาะมาลดเหลือครึ่ง Nice บ่ได้ยิน เลย อืม
Ah, rubbish.
เจนนี่กินเพื่อทุกคนนะจ๊ะ คลิปนี้ที่เบาๆหลาย
Right. Do it. Oh dear.
อืม ลองถามมาแซ่บบ่ <coughs> ฝีมือเจ้าของแซ่บอยู่แล้วพี่น้องแซ่บ กินเองส่งเองเพราะว่า รสชาติของเจ้าของอ่ะนะ อืม สิบแปดนาที เบนรถอีกแล้ว นี่เหมือนกับพี่น้อง อย่างเราเคยเห็นคือจังเส้นผม เห็นบ่ อืม โหระพาฝรั่งเนี่ยกับข้าวปุ้นแซ่บพี่น้อง <coughs> เข้ากันกับข้าวปุ้น คลิปนี้เบาๆพี่น้อง บ่มีอารมณ์อยากจะเว้า มันมีคำเบานะเว้าง่ายๆ เอาไว้ คลิปใดที่นึกเรื่องเก่าๆออกจะเล่าสู่ฟังให้พี่น้องนะ สมัยเด็กน้อยแน่สมัยยังวัยรุ่นแน่ สมัยเป็นสาวแว้ง อืม อืมยาก มือใดก็ลุกขึ้นมากินข้าวใส่กล่องเนาะ กินแล้วแต่กล่องบ่พอบัดนี้กินใส่เวลาเขาอีกด้วยบัดนี้งานมันยาวเกิน ตอนนี้ก็บ่ทันจังคือว่าเกินอย่างกัน เดี๋ยวเฮ็ดคลิปละสิบห้านาทีสินะอันนี้ปลาเขายี่สิบห้า คันกินเร็วหลายก็ ถือได้เพิ่นสิว่าฟ้าวกินไปไสอีก ขออนุญาตใช้ค่าจบค่ะ พี่ปล่อยไปหาเปลี่ยนถาดเลยพี่น้องเพิ่นว่า ที่เพิ่นว่าถาดอันนี้เพิ่นเพิ่นห้ามให้ใส่แนวกินหรือว่าให้ใส่แบบของแห้งได้อยู่แต่ว่าใส่เป็นน้ำสิบ่ได้มัน บ่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่ามันใส่แนวกินดีนี่เนาะ เอาล่ะพี่น้องคะได้เวลาเจนนี่ไปแล้วไปก่อนสั่งเฝ้านี้เฝ้ากินเฝ้านี้สั่งสั่งคน สั่งคนเบิงแห้ง มือเฮ็ดหยังพากันจ้องถ้าเบิงแต่ข่อยครับ สั่งซื่อๆนี่ มีปัญหาบ่ เอฟ ซี บ่เรียนนะพี่น้องคะ ขอขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe และทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะคำดะคำบอกใดว่าจะว่าจะใดเจนนี่ว่าบ่สุภาพหรือบ่สมควรเจนนี่ขอโทษไว้ตรงนี้นะคะหรือว่าคอมเมนต์ใดเจนนี่บ่ได้ตอบจะว่ากันได้พี่น้องเจนนี่จะตอบคลิปต่อคลิปนะคะมือต่อมือนะคะถ้าเลยมาสองมือแล้วเจนนี่ก็สิบ่ได้ลงไปตอบนะคะ ของสำหรับคลิปเก่าๆสำหรับมือนี้ไว้แค่นี้พอกันมื้อหน้าสวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยจ้า Love you all เอาคือไก่แท้กล่อง